มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบักขามบ้านสาวอยู่เด้อจ้า ดกจ้ะ ดกคักดกแน่พี่น้อง บักขามเปรี้ยวเฮานี่จ้ะ นี่ เป็นพวงเลย ย้อยเลยมึง นี่จ้ะ กำลังเริ่มแก่เด้อจ้ะนี่ ดกคักดกแน่พี่น้องเอ้ย นี่ ส่ำนี้ก็พอดองได้เด้อจ้ะนี่ สาวอยู่ว่าสิดองกินจักหน่อยคือกันแหละค่ะ เอ้ย หน่วยคักหน่วยแน่ หน่วยอีหลีจ้ะ หน่วยหลาย เบิ่งข้างใน ดก อย่างดกคักดกแน่ หน่วยหลาย เบิ่งจ้ะ บักขามบ้านสาวอยู่เด้อจ้านี่ เบิ่งข้างใน แต่ก็เริ่มแก่ก็มี เริ่มบ่ทันแก่ก็มีเด้อจ้ะ สาวอยู่ว่าสิดองนี่ สิดองจ้ะ มันแก่จักหน่อย ส่ำนี้ก็พอดองได้